หลายคนมีคำถามว่าเมื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกจากพื้นที่แล้วมีใครใช้ประโยชน์ในพื้นที่วันนี้หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติมีคำตอบในตอบโจทย์ออตาวาทุ่งกระบาลกระไบ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษมีแผนที่จะใช้ประโยชน์พื้นที่บริเวณทุ่งกระบาลกระไบให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านป่าไม้และสัตว์ป่าตลอดจนการเข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติการศึกษาประวัติศาสตร์ในพื้นที่เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้มาสัมผัสธรรมชาติเรียนรู้ก่อเกิดความรักธรรมชาติมีจิตสำนึกให้เกิดความรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศไทย แต่พื้นที่ในการที่จะทำเป็นพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ไม่สามารถปกคลุมพื้นที่ทุ่งกระบากระไบได้ทั้งหมดมูลเหตุมาจากข้อพิพาทตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแต่เมื่อปัญหามีข้อยุติลงแต่หลักฐานที่เป็นข้อบ่งบอกในข้อพิพาทในอดีตคือทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดที่ฝังตัวอยู่ใต้พื้นดินในบริเวณผืนป่าที่ชื่อว่าทุ่งกระบากระไบ ความไม่ปลอดภัยของทุ่นระเบิดบริเวณทุ่งกระบากระไบมีลางบอกเหตุให้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักตั้งแต่เริ่มขุดหลุมปลูกสร้างโรงเรือนเนื่องจากมีการขุดพบทุ่นระเบิดในพื้นที่ก่อสร้างความวิตกกังวลในเรื่องความปลอดภัยเป็นความห่วงใยของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักเป็นอย่างมากแต่แนวความคิดในการที่จะเปิดศูนย์การเรียนรู้ในบริเวณผืนป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติยังคงอยู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักยังเล็งเห็นและให้ความสำคัญในการนี้ และแล้วความวิตกกังวลที่มีอยู่ก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยได้มอบให้หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเข้ามาปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมีอำเภอเป้าหมายคืออำเภอขุนหาญและอำเภอกันทรลักษณ์มีพื้นที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดทั้งสองอำเภอรวมกันจำนวน สามสิบเอ็ด พื้นที่และหนึ่งใน สามสิบเอ็ด เป็นพื้นที่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักจะเปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติทุ่งกระบากระไบเป็นพื้นที่ที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดลำดับที่ สี่สามสี่ ศูนย์สอง ทับศูนย์หนึ่ง บ้านสำโรงเก่าตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติจึงได้นำเรียนให้ท่านพลเอกสุภทัศน์นรินทรภักดีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติทราบในกรณีดังกล่าวท่านจึงมีดำริให้หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมเข้ากวาดล้างเก็บกู้ในพื้นที่นี้เป็นการเร่งด่วนการปฏิบัติงานของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมในพื้นที่นี้จึงเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีขนาดพื้นที่ เจ็ดหมื่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ซึ่งหน่วยสามารถกวาดล้างเก็บกู้ ณ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แล้วประมาณ สองหมื่น กว่าตารางเมตร มีทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจำนวน สองร้อย กว่ารายการ ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่ยังทรงอานุภาพในการทำลายผู้ที่เหยียบย่ำให้ได้รับผลกระทบได้ การเก็บกู้ในพื้นที่นี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาสแรกของปีงบประมาณนี้ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในทุกพื้นที่ หน่วยจะทำให้สุดความสามารถ เพื่อจะนำเอาทุ่นระเบิดออกมาทำลายให้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการใช้ประโยชน์ ประกอบกับการเป็นห่วงเป็นใยของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนัก สังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า ที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของหน่วย เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งท่านมีแนวคิดที่จะติดตั้งกล้องส่องสัตว์เพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมของสัตว์ และการสร้างแหล่งน้ำเทียมในพื้นที่ การสร้างแนวรั้วเพื่อเป็นแนวกั้นระหว่างผู้เดินทางเข้ามาศึกษาธรรมชาติกับสัตว์ สิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกจากพื้นที่ แล้วมีหน่วยงานเข้าไปใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงในพื้นที่ วันนี้หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย หาคำตอบที่สามารถสัมผัสได้ที่ทุ่งกบาลกะไบ บ้านสำโรงเก่า ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ